สำหรับไข่ชุดนี้ออกมาเมื่อวันที่ 3 มีนาคมตอนเช้าเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2564 เป็นลูกอ๊อดผ่านมา 9 วัน หลังจากไข่ผ่านมา 9 วัน เป็นลูกอ๊อดตัวขนาดนี้นะครับ
ก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน
ที่เห็นอยู่นี้คือลูกอ๊อดเขียดโม่นะครับ อายุ 9 วัน ก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงจากช่วงไข่เป็นลูกอ๊อดจากลูกอ๊อดเป็นตัวนะครับ เป็นตัวเล็ก สังเกตนะครับ ลูกอ๊อด 9 วันก็จะกินตะไคร่น้ำ สำหรับตัวนี้ก็ผ่านมาแล้ว 1 เดือนนะครับ เช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สังเกตดูนะครับ ว่าจะมีเสียงกบร้อง ซึ่งกบผมก็เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะครับ 10 กว่าตัว
ผ่านมา1เดือน ครับครบรอบ1เดือนพอดี
ตอนนี้ลูกอ๊อดก็ มีขาหน้าขาหลังนะครับ เป็นเขียดเล็กนะครับ เป็นเขียดแล้วนะครับ ออกมาเป็นเขียด ก็จะมีบางส่วนนะครับที่ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ เขียดโม่ น้ำในบ่อนี้1 เดือนไม่เคยเปลี่ยน เป็นน้ำฝน ฝนตกลงมานะครับ
ครับ
เป็นน้ำฝนทั้งนั้นนะครับ
ตอนนี้ก็มีขาหลังแล้วครับขาหลัง ตอนนี้มีทั้ง ขาหน้าขาหลังแล้วครับหางหายแล้ว
วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2564 ขณะที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ
ครับ
เมื่อเช้าขับรถผ่านเข้าไปในเมืองนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อเช้า ที่จังหวัดมหาสารคามเรา ฝนตก ตลาดเทศบาลเมือง เช้านี้ฝนตก ภาพเขียดอายุ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน เพื่อจะมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน น้ำในบ่อ 1 เดือนนะครับ ที่ผ่านมา 1 เดือน ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยล้างบ่อ ปล่อยโดยธรรมชาติ ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ น้ำในบ่อไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยล้างบ่อนะครับ ปล่อยโดยธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับสำหรับใครที่ สนใจเลี้ยงเขียดโม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ